สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่หมู่ที่1ตำบลทรายขาวอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีนะครับ จะมาเชิญชวนแนะนำให้ทุกคนได้หันมาปลูกผักสวนครัวกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแปลงผักกันเลยนะครับ นี่คือแปลงผักที่ผมจะพามาดูนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ เดิมเป็นพื้นที่นานะครับ ต่อมาได้ทำการปลูกอ้อยนะครับ แล้วก็ปรับปรุงมาปลูกพืช ปลูกผักสวนครัวนะครับ ก็มีหลากหลายชนิดนะครับ ผสมผสานกันไปนะครับ ซากอ้อยที่ปลูกก่อนหน้านี้ก็ยังมีอยู่เลยนะครับ
ปลูกแตงนี่นะ
ตอนนี้จะปลูกแตง
ปลูกแตง ที่โยโย่ก็มานะเอาขี้ถามาไร
ใช่ขี้เถ้านะ
ไม่จ่ายยาอะไรเลย มากวดได้เลย
ก็จะปลูกรดน้ำยังใช้แบบเดิมๆอยู่นะครับ ไม่มีไฟฟ้าไม่มีเครื่องทุ่นแรงนะครับ ใครๆก็สามารถทำได้นะครับ เพียงแค่มีที่ดินบริเวณรอบๆบ้านนะครับ ก็สร้างความปลอดภัยในเรื่องของสารพิษสารเคมีนะครับ หลายคนหันมาสนใจเรื่องสุขภาพมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเริ่มแรกเลยนะครับ เราหันมาปลูกผักทานเองกันดีกว่านะครับ ลดรายจ่ายด้วยนะครับ แถมปลอดภัยด้วย แล้วก็ได้ออกกำลังกายไปในตัวนะครับ นี่คือที่พักหลบแดดนะครับ ก็ทำง่ายๆนะครับ ก็ใช้ก้านทางมะพร้าวนะครับ ระหว่างแปลงก็มีการปลูกมะนาวด้วยนะครับ ก็ปลูกหลายๆชนิดนะครับ
12 13 วันไหนนี่12
กี่วันนะถึงได้เก็บได้
40 วันแต่อยู่โปกมา40 วัน
40 วัน ก็จะปลูกไว้ทานเองแปลงเล็กๆนะครับ เหลือก็นำไปขายสร้างรายได้เสริมได้อีกทางหนึ่งด้วยนะครับ ก็เป็นประโยชน์จริงๆนะครับ และนี่ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งนะครับ ในพื้นที่ทรายขาวเช่นเดียวกันนะครับ ก็ปลูกผสมผสานนะครับ ก็จะมีผักบุ้งมีถั่วฝักยาวนะครับ ก็มีต้นหอม กวางตุ้ง ก็หลากหลายชนิดนะครับ ก็ปลูกทานเองที่บ้านนะครับ มีมะเขือนะครับ ชะอมยังมีเลยนะครับ นี่คือชะอมนะครับ นี่เป็นเพียงส่วนเล็กๆของพื้นที่ทรายขาวเท่านั้นนะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนหันมาปลูกกันนะครับ ก็มีประโยชน์มากจริงๆนะครับ ปลูกผักสวนครัวทานเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ